เมื่อกี้ผมมาไม่ได้ถ่ายนะครับ ขุมพลังใหม่ของ TE ภาพยนตร์นะครับ เปลี่ยนดอกลำโพง ซึ่งผมก็ลืม มัวแต่ถ่ายอย่างอื่น มัวแต่คุยอย่างอื่น มัวแต่คุยเรื่องสาวๆ ไม่มีอะไรหรอก ก็เลยลืม พอมาเห็นตัวนี้เลยคิดได้นะครับ ลงกี่ดอกครับ ดอกใหม่อะ
18 18 ดอก
18 ดอก ข้างหนึ่ง 20 ใบ เหลือแค่สอง
ครับ
แสดงว่าฝั่งซ้ายนี่บอก ขาดไอ้ดอกเก่าแค่สองใบ
ครับ
นอกนั้นเป็นดอกใหม่ 18 ดอกนะครับ วันนี้เราได้มาฟังเสียงดอกใหม่ของ TE
ตีน้ำมันยี่ห้อไว้ดะตีเลย
แต่ 18 ดอกนี้ไม่ใช่ลูกผสมแน่นอน
ครับ
เป็นของเจ้าเดียว
ครับ
แต่ก่อนลูกผสม
ครับ
ขนาดแต่ก่อนลูกผสมก็ยังขนาดนั้นนะครับ
นี่มือเตอร์น้องผสมปียี่ห้อมือเตอร์
ไม่แน่ ตามงบ เพราะมาตรฐานเราเคยใช้มา
ครับ
ก็เสียงก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร FC ก็ยอมรับอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ลงจอใหญ่ด้วย แล้วก็ดอกใหม่ เดี๋ยวเย็นๆก็ได้สัมผัสเสียงชุดใหม่นะครับ พอจะบอกไหมยี่ห้ออะไรเนาะ เมื่อกี้ลืม เดี๋ยวจะไปดู ให้บอกก่อน ให้บอกก่อน
ไปมือกรวบเลย
ให้บอกนิดนึงก่อนเหรอ อยากรู้นิดนึง <laughs> อะไรนะ TSK แบรนด์มาจากไหนแบรนด์นี้
เย้ โน่นนะไป
ยังไม่รู้เลย
เฮ้ย ของเขาเฮ้ย โน่นนะ อุทัย ไทย
มาจากอุทัยธานีนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็คลิปเย็นๆก็จะได้สัมผัสนะครับ ข้างละ 20 นะครับ ของ TE ก็จะใช้ดอก 18 ทั้งหมดนะครับ อันนี้บอก เห็นไม่ชัดนะครับ เห็นไม่ชัด เดี๋ยวจะล้วงมือเข้าไปว่าเห็นไหม นี่คือดอกนะครับ เป็นแบรนด์ของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ มาประจำการที่สุรินทร์นะครับ ที่สุรินทร์ วันนี้ก็มาอยู่กับ TE ภาพยนตร์นะครับ ตามงบประมาณนะก็มาก่อนนะครับ ข้างละ 18
แบรนด์ไหนอยากเทียบคนละข้างเลย ข้างละ 20
<laughs> จะลองดูเลย
ครับ
อยากท้าพิสูจน์เนาะ เดี๋ยวจะเอาอีกแบรนด์หนึ่งวางฝั่งนู้น อีกแบรนด์หนึ่งวางฝั่งนี้ แล้วจะได้รู้กันเลย
ฝั่งนี้ก็ TK ฝั่งนู้นก็อีกแบรนด์หนึ่ง
ขยายแท่นเดียวกัน <laughs> ตามงบประมาณนะครับ ตอนนี้ก็ลงได้ 18 ใบนะครับ 18 ดอก ที่เหมือนที่บอกนะครับ ใช้ครั้งละ 20 ใบนะครับ ครั้งละ 20 ใบ เป็นแบรนด์ใหม่นะครับ ที่ผมส่องให้ดูเมื่อกี้ TNK หรืออะไรนี่แหละครับ มันอยู่มืดนะครับ มองไม่ค่อยเห็น เดี๋ยวจะส่องให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ นี่ครับ ผมก็มองไม่เห็นนะ แต่ส่องกล้องเข้าไปครับ เจ้าของบอกว่าเอามาจากอุทัยธานีนะครับ เดี๋ยวเย็นนี้มาฟังกันนะครับ เย็นนี้เราได้ฟังกันแน่นอน กับเสียงกลาง หนึ่ง สอง สาม สี่ ข้างละแปดใบนะครับ ของใครนั้นนะครับ ดูนะครับ ดูเอาเลยนะครับ ส่วนมากผมไม่ค่อยได้พูดบอกว่าเป็นของค่ายไหนอะไรนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับของพวกนี้นะครับ คนที่เล่นเครื่องเสียงเขาจะรู้ว่า เขาจะดูออกว่าเป็นของแบรนด์ไหน แค่ส่องให้ดูก็จะรู้เลย ใกล้ๆ จะลั่นแล้ว อันนี้ TNK แบรนด์ของอำเภอปราสาท แบรนด์ของจังหวัดสุรินทร์ก็จะได้กระแทกดอกใหม่นะครับ แล้วก็มาสัมผัสน้ำเสียงกันนะครับ วันนี้ผมคุยหลายที่เสียงแหบแล้วครับ แหบ ประมาณนี้ก่อนครับ เดี๋ยวลั่นเสียงเมื่อไหร่เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศตอนเทสเสียงให้ชมอีกรอบหนึ่งครับ คลิปนี้ก็ถ่ายให้ดูลำโพงนะครับ ว่าลำโพงได้ลงดอกใหม่ 18 ดอกนะครับ ยังไม่ครบนะครับ ต่อไปก็จะครบ ประมาณนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ